เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 2 มิถุนายน วันนี้ในรอบค่ำนะครับเรามากันที่เรื่องของเมสันเมาท์กันก่อน จากการที่ทั้งลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต่างก็ได้กองกลางที่สไตล์คล้ายกันก็คือหมายเลข 8 ที่ครองบอลได้ดีแกะ pressing เก่งอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และก็มาเตโอโควาซิสซึ่งจริงๆแล้วนะครับตำแหน่งนี้นะน่าเป็นตำแหน่งที่แมนยูไนเต็ดต้องการเป็นอย่างมากเพื่อนำมายืนตัวจริงแทนคริสเตียนเอริกเซนที่ช่วงหลังจะเห็นได้ชัดว่าไม่สามารถยืนระยะเต็มเกมได้อีกแล้วและในตอนนี้นะครับก็ยังมีหลายคำถามว่าเมสันเมาท์ซึ่งเป็นข่าวอย่างหนักกับเราในตอนนี้เป็นกองกลางที่เหมาะสมกับทีมของเราจริงๆแล้วหรือเปล่าซึ่งหลายคนนะครับก็หวั่นว่าจะซ้ำรอยกับเคสของดอนนี่ฟันเดอร์เบกแต่หากว่าเอริค เทนฮากจะใช้ในการเล่นระบบ 4-3-3 แบบเต็มตัวมันอาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับในดีลของเมสันเมาท์และสุดท้ายนะครับกับการดึงตัวกองกลางวัย24 ปีรายนี้เข้ามาร่วมทีมเป็นการตัดสินใจของเอริค เทนฮากคนเดียวล้วนๆและมีแผนการในการใช้งานก็คงไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับแต่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเคสของดอนนี่ฟันเดอร์เบกเลยที่ซื้อมาแล้วก็มายัดให้กับกุนซือของทีมเนี่ยใช้งานไปก่อนเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะเสียเวลาทั้งตัวนักเตะเองและก็สโมสรไปด้วยครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของราสมุสฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งจากอาตาลันตากันบ้างวันนี้กับรายงานของสื่ออิตาลีอย่างตุโตเมกาโตนะครับได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อาตาลันตามีการเปิดโต๊ะเจรจากันอย่างจริงจังมากขึ้นถึงการย้ายทีมของราสมุสฮอยลุนแล้วครับซึ่งตอนนี้นะครับจากรายงานนะก็เผยว่าทางอาตาลันตานะมีแนวโน้มสูงมากครับว่าจะปล่อยกองหน้าวัย 20 ปีรายนี้ออกจากทีมในราคาประมาณ 50 ล้านยูโรหรือว่าราวๆ 43 ล้านปอนด์ครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของมาก้าสื่อดังของสเปนโดยจากรายงานนะครับเผยว่าตอนนี้แรนดัลโคโลมัวนี่กองหน้าตัวเก่งของแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายของทัพปีศาจแดงตัดสินใจแล้วครับว่าเขาจะย้ายไปยังเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามนะครับทางฝั่งกองทัพปีศาจแดงของเรานะก็ยังคงจับตาสถานการณ์ของกองหน้ารายนี้อย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าตัวนักเตะนะครับเป็นหนึ่งในลิสต์ที่เอริค เทนฮากต้องการตัวมาร่วมทีมอย่างมากในช่วงซัมเมอร์นี้ครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ The Atlantic สื่อน้ำดีของอังกฤษโดยจากรายงานนะครับเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจ่ายค่าชดเชยให้กับแอตเลติโกมาดริดเป็นเงินจำนวนประมาณ 100,000 ปอนด์สำหรับการดึงตัวอเลฮันโด กานาโชมาร่วมทีมในปี 2020 หรือว่าประมาณ 3 ปีก่อนที่ผ่านมาครับซึ่งกับค่าเสียหายดังกล่าวนะครับก็ต้องบอกว่าคุ้มมากๆครับกับพัฒนาการของอเลฮันโด กานาโชณเวลานี้ครับเรามากันที่ความเคลื่อนไหวเล็กน้อยก่อนศึกชิงดำในเกม FA ครับรอบชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันเสาร์หรือวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 3 ทุ่มตรงโดยจากการประกาศล่าสุดของทาง FA นะครับได้ออกมาระบุว่าในเกมนัดชิงน่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในฐานะทีมเยือนโดยจะสวมเสื้อสีแดงแล้วก็กางเกงสีดำในการลงสนามเกมนัดชิงดังกล่าวครับมาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องตลาดนักเตะกันเล็กน้อยนะครับวันนี้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าตลาดนักเตะของศึกพรีเมียร์ลีกจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 14 มิถุนายนนี้หรือว่าอีกประมาณ 12 วันอยู่ตลาดนักเตะรอบซัมเมอร์ครั้งนี้นะครับจะไปสิ้นสุดในวันที่ 1 กันยายนครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับกับบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ ฟ r นันเดสที่ได้ออกมาตั้งเป้าว่าในเกมนัดชิงชนะเลิศ FA ครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันเสาร์นี้นะครับเขาจะพยายามช่วยทีมให้คว้าชัยชนะให้ได้ นอกจากนี้ก็ยอมรับนะครับว่าแมนยูไนเต็ดนะถึงแม้ว่าจะมีผลงานดีขึ้นในซีซั่นนี้ แต่ก็ต้องพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นมากกว่านี้ครับโดยบรูโน่ ฟ r นันเดสนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องราวดังกล่าวผ่านทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ว่าแน่นอนว่ากับเกมนัดชิงชนะเลิศวันเสาร์นี้พวกเรากำลังตั้งตารอมันอยู่ ทุกโอกาสในการได้ลงเล่นให้กับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกได้ว่านี่คือความพิเศษเสมอ ดังนั้นเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม และเราก็รู้ว่าแฟนบอลน่ะต่างคอย support เราอย่างเต็มที่ และจะตามไปเชียร์เรากันอย่างคับคั่ง ซึ่งเราก็จะพยายามทำทุกอย่างนะให้กับแฟนบอลนะมีความสุขที่สุดในเกมนัดนั้นแน่นอนว่ากับเกมนัดชิง FA ครับมันจะมีความหมายอย่างแน่นอน ที่สโมสรแห่งนี้พวกเราน่ะต้องไปถึงนัดชิงชนะเลิศและพยายามคว้าชัยมาให้ได้อยู่เสมอ เรารู้ว่าอะไรคือมาตรฐานขั้นต่ำสำหรับพวกเราเหล่านักเตะและสโมสรแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนรู้จักรายการ FA ครับและรู้ว่ามันสำคัญสำหรับประเทศนี้มากแค่ไหน และก็วงการฟุตบอลมากขนาดไหนด้วย มันจะเป็นวันที่พิเศษอย่างมาก และการเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะเป็นเกมใหญ่ด้วยทุกคนทราบดีถึงความเป็นคู่แข่งระหว่างแมนยูไนเต็ดและก็แมนซิตี้เรารู้ว่ามันมีความหมายกับเราและก็แฟนบอลมากขนาดไหน แต่ก็นั่นแหละเราอยากชนะทุกเกมที่ลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ เพราะมันคือสิ่งที่คู่ควรกับสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับเกมพรุ่งนี้มันคือนัดชิง เราจึงอยากชนะมากกว่าปกติ และก็นำถ้วยรางวัลกลับบ้านให้ได้ ส่วนผลงานในซีซั่นนี้ของเรานั้นถือว่าก้าวหน้าได้ดีเลยนะ และก็พัฒนาขึ้นอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันเราก็ทราบดีว่ายังมีหนทางอีกยาวไกล กว่าที่เราจะไปถึงระดับที่เราต้องการ ในซีซั่นนี้เราลงแข่งไปหลายเกมมาก เรามีหลายโมเมนต์ที่ยอดเยี่ยม และบางเวลาที่ลำบากด้วย ซึ่งมันแน่นอนว่าเราเริ่มต้นได้ดีในด้านที่เราต้องการ แต่เราจะหยุดอยู่กับที่และก็พอใจกับมันไม่ได้ จนกว่าที่เราจะสามารถคว้าถ้วยรางวัลมาครองได้อย่างต่อเนื่องนั่นแหละ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของเอ็นไรท์อดีตยอดตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลเดนไรท์นะครับได้ออกโรงแนะนำให้แฮร์รี่เคนน่ะรีบย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะอยู่กับสเปอร์ต่อไปก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วครับ และการย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะจะทำให้ตัวเขาเองมีลุ้นแชมป์และทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวเหมือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเอ็นไรท์นะครับได้ทัศนะดังกล่าวเอาไว้ว่า สำหรับผลงานในซีซั่นนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาทำคะแนนได้มากกว่าซีซั่นก่อนถึง 17 แต้ม และหากว่าพวกเขามีแฮร์รี่เคนอยู่ในทีมนั้น ผมมั่นใจอย่างมากว่าพวกเขาน่ะจะเข้าใกล้แชมป์ได้มากกว่านี้อีกแมนยูไนเต็ดจะใกล้เคียงกับการท้าชิงแชมป์ลีกแบบเต็มที่ และพวกเขาก็ทราบดีว่าจะต้องทุ่มเงินมากขนาดไหนเพื่อให้ไปถึงจุดนั้นได้ และหากว่าผมเป็นแฮร์รี่เคนนะและต้องตัดสินใจในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมจะเลือกย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยล่ะ พวกเขาอยู่ในแชมเปี้ยนส์ลีกและเขาจะสร้างความแตกต่างที่นั่นได้ ซึ่งหากว่าแมนยูไนเต็ดมีแฮร์รี่เคนและนักเตะบางรายเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมมั่นใจอย่างมากว่าแมนยูไนเต็ดจะกลายเป็นที่พร้อมอย่างมากในการท้าชิงแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรามาปิดท้ายกันที่ทัศนะของแกรี่เนวิลนะครับที่ออกมาแสดงความเห็นด้วยกับทัศนะของรอยคีนในช่วงก่อนว่าแมนยูไนเต็ดควรจะต้องหานายทวารรายใหม่มาแทนที่ของดาบิดเดเคอาหากหวังจะให้ทีมประสบความสำเร็จต่อจากนี้ครับโดยแกรี่เนวิลนะครับในทัศนะดังกล่าวว่าสำหรับผมมองว่าแมนยูไนเต็ดนะควรจะปล่อยตัวดาบิดเดเคอาออกจากทีมไปนะ แต่ผมเองก็ไม่ทราบว่าสโมสรจะต้องใช้เงินมากเท่าไหร่ในการตามหานายทวารรายใหม่เข้ามาร่วมทีม ดังนั้นกับช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะเป็นเรื่องยากนะกับการหาตัวแทนของ DKR และต้องซื้อแฮร์รี่เคนอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญมาร่วมทีมด้วย ซึ่งหากว่าสโมสรคิดจะทำแบบนั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องยากแล้วล่ะ ดังนั้นเรื่องมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะสโมสรต้องใช้งานดาบิดเดเคอาออกไปอย่างน้อยอีก 1 ปี เพราะสโมสรอาจต้องใช้เงินมากกว่า 50-70 ล้านปอนด์เลยล่ะ ในการตามหานายทวารรายใหม่เข้ามาแทนที่ ซึ่งส่วนตัวผมน่าคิดแบบนี้แหละ ใช้งาน DKR ไปก่อนในซีซั่นหน้า และเก็บเงินเอาไว้ไปดึงตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมดีกว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ จากนั้นในช่วงซัมเมอร์ต่อไปก็ค่อยไปหาตัวแทนของ DKR ซึ่งกับเรื่องนี้ผมเห็นด้วยกับรอยคีนที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านั้นว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูนะคือทุกอย่างสำหรับการคว้าแชมป์ลีก คุณต้องมีผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม และคุณก็ต้องมีผู้รักษาประตูที่น่าเหลือเชื่อมากๆด้วย อยู่ในสโมสร หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม